ช่วง Kids Variety กลับเข้าสู่ช่วง Kids Variety ค่ะ เอาละค่ะ เราไปดูหนังกันได้หรือยังคะ ค่ะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ หลังจากสร้างความประทับใจให้คุณผู้ชมทั่วโลกได้เห็นภาพความน่ารักกันมาแล้วนะคะ ใน Despicable Me เมื่อปี สองพันสิบ นะคะ ล่าสุดก็มีรายงานข่าวออกมาแล้วว่า ดรกูพร้อมสาวน้อยทั้ง สาม นะคะ และพวกพวกมินเนี่ยนนะคะ ตัวจิ๋วกำลังจะกลับมาสานต่อความน่ารักให้เราได้ชมกันอีกแล้วนะคะ ใน Despicable Me ทู หรือในชื่อไทยที่มีชื่อว่า มิสเตอร์แสบร้ายเกินพิกัด สอง นั่นเองค่ะ โดยล่าสุดนะคะ Facebook ทางการภาพยนตร์ Despicable Me ทู เนี่ยเขาก็ได้ส่งตัวอย่างใหม่ของ Despicable Me ทู มาแล้วนะคะ ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เจาะติดโรงหนังกันได้แล้วค่ะพี่หวา ค่ะ เป็นไงล่ะคะ
ติดตามมากๆเลย
ใช่ค่ะและพอได้มีโอกาสไปดูใน ดูตัวอย่างไตเติ้ลนะคะ นิดเดียวเนี่ยนัทพลอยากจะเข้าไปดูในโรงหนังมากเลยอะค่ะ
อืมแล้วโมน่าอยากดูไหมอยากดูไหมคะโมน่าอยากดูไหมคะ
อยากดูไหมคะ ค่ะและถ้าใครอยากจะรู้ว่าหรือจะตลกหรือว่าจะน่ารักขนาดไหนต้องติดตามให้ได้เลยนะคะ
เย้
ในโรงหนังค่ะ สี่ กรกฎาคมนี้ค่ะ
ค่ะ และเราเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณพี่ฮันนี่และน้องๆทั้งสองคนอีกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ะ
วันนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่อาทิตย์หน้ากับรายการ
World Wide Kids ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้
สวัสดี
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 ค่
ค่
ค่ะ บ๊าย
ะ
ะ
บาย
บ๊ายบายเลยนะ
จะมีคนหลายคน อยากบอกเธอฝันดีก่อนนอนจนไม่ได้พักผ่อน ต้องตื่นมานั่งคุยกับเขา ฉันขอเป็นแค่คนที่บอกให้ฝันดีเบาๆ ไม่รบกวนอืม ถ้ามีคนมากมาย อยากตื่นมาพบเธอตอนเช้า เข้าใจทุกเรื่องราว ไม่อาจจะคิดเป็นคนนั้น ฉันขอเป็นแค่คนที่แอบไปพบเธอในฝันทุกๆคืน ฉันเป็น